อันนี้ปกติค่ะ ปกติของอาจารย์รตีค่ะ
กับพี่น้ำผึ้งค่ะกลับมาร่วมงานกับช่อง7บ้านหลังเดิมที่อบอุ่นที่เคยมาร่วมเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองอย่างที่บอกก็รู้สึกดีอะค่ะ รู้สึกว่า ทีมงานก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี แล้วก็ บทที่ได้รับเนี่ยก็ได้รับจากคนเขียนคนเดิมที่เคยเล่นจนเป็นละครอมตะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ รู้สึก อบอุ่นรวมๆแล้วอบอุ่นดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาก็ต้องขอขอบคุณมีเดียสตูดิโอด้วยที่แบบ ดึงน้ำผึ้งกลับมาช่อง7
เมื่อกี้พูดถึงตอนนั้นคนรัก
<laughs>
เล่าดังโมเมนต์นั้น้
โอ เลยโอ้โห
ตอน
มันเป็นตำนานนะนั่นน่ะ
ก็คือในตอนนั้นพี่พึ่งดังมาก น้องๆรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักจริงๆในตอนนั้นเราเป็นนางเอกที่ดังมากจำ moment ในตอนนั้นเป็นยังไงคะ
moment ในตอนนั้น moment ในตอนที่เล่นมนต์รักลูกทุ่งเราประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เราอิ่มตัวเลยอะค่ะ คือ เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากจะ เดินหน้าตะเกียกตะกายไปสูงกว่านี้หรืออะไรกว่านี้แล้ว เพราะว่าสิ่งที่ เป็นผลตอบรับจากละครเนี่ย มันทำให้อยู่ดีๆเราก็แบบ ติดขึ้นลมบนไปเลย มันเหมือน พอแล้ว ถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นพี่น้ำผึ้งอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเมื่ออายุประมาณ17 17 18ค่ะ
ทำไมตอนนั้นในวัยนั้นพี่น้ำผึ้งถึงรู้สึกว่าเฮ้ยอิ่มตัวทั้งๆที่มันเป็นจังหวะที่
มันเหมือนกับละครดังมากจนกระทั่งมันพลิก วันนี้เป็นคนคนหนึ่งอีกวันหนึ่ง กลายเป็นแบบน้ำผึ้ง-ณัฐริกาธรรมปรีดานันท์ซึ่งเป็น นางเอกเบอร์หนึ่งอะไรไปซึ่งเราก็งงไปเลยอะค่ะ
คือตั้งตัวไม่ทัน
ตั้งตัวไม่ทันแต่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าที่เราเข้าวงการมาเนี่ยเรารอวันนี้ไม่ใช่หรอแต่วันนี้มันมาถึงเร็วจังเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อิ่มตัวตั้งแต่หมดรักลูกทุ่งเลย
ใช่อิ่มตัวเลยแต่ว่าเรื่องต่อๆมาเนี่ยเราก็เลยเล่นเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการจะดังหรือไม่ได้ต้องการอะไรเหล่านั้นแล้วแต่ว่าเราต้องการจะ ฝึกฝีมือเรามากกว่ามันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ได้บทยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่จนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังเห็นพี่น้ำผึ้งยืนระยะในวงการ
ยืนระยะ
<laughs> ยืนยาว
<laughs> ยืนยาวๆ
ได้เห็นผลงาน อยู่ตลอด
ใช่ค่ะก็ รู้สึกว่าจะไม่ออกด้วยนะท่าทางจะไม่ออกนะ เพราะว่าก็ตกหลุมรักการแสดงไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราแสดงเนี่ย มันได้ปลดปล่อย ความสามารถปลดปล่อย จิตวิญญาณของตัวละครซึ่งมันเหมือนงานศิลปะอะค่ะที่เรา เอามาบรรเลงให้คนดูได้ชิมได้ชมกันแล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่งดงาม แล้วก็รวมถึงว่าในละครแต่ละเรื่องเขาก็จะมี คุณค่าของเขา เราก็ได้มอบคุณค่าเหล่านั้นเนี่ยให้กับคนดูให้กับสังคมด้วยก็เป็นอะไรที่ตกหลุมรักการแสดงตรงนี้
วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ค่ะมันแตกต่างกันยังไง
ค่ะ โอ้วงการบันเทิงในยุคก่อนกับในยุคนี้ ต่างกันเหรอคะ ก็ในยุคก่อน จะเหมือน ดาราจะอยู่ดังนานกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถ้าดังก็ดังเป็นคนๆไปเลย แล้วก็ดังกันยาวๆเป็นแบบเป็น10ปีเป็น20ปี แต่ว่าสมัยนี้เหมือนแบบดังเร็ว แต่ว่ามีคนขึ้นมาดังใหม่
มันเป็นวัฏจักร
ซ้ำๆกัน
จากไปไวมาเร็ว
ดังเร็วแต่สั้น ดังเร็วแต่สั้น แต่ดังมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็แตกต่างกันตรงนี้ก็เห็นชัดเหมือนกัน
อย่างการทำงานอะหามรุ่งหามค่ำสมัยนั้นกับตอนนี้
สมัยนั้น โอ้โห สมัยนั้นนี่
อะไรโหดกว่า
ยุคนั้นโหดกว่าเยอะ คือกล้องหรือว่า อุปกรณ์ทางการถ่ายทำเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ทันสมัยไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเรา อยู่ดึกๆ เราก็ต้องเล่นในป่า จริง ๆ เราก็ต้องนอนกับพื้นนอนกับเสื่อแล้วก็ไฟก็จะสาดเข้ามาที่หน้าเราแบบแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะ ค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็ล้ามาก แต่ว่ามันเป็นการฝึกความอดทน พอผ่านยุคนั้นมาได้ พอมายุคนี้โอ้โห
ยิ้มเลยจ้ะ
โอ้โห เด็กยุคนี้เธอแบบสบายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างที่บอกว่าพอพูดถึงพี่พึ่งผู้กำกับผู้จัดก็อยากได้แบบบทที่ยากถ้าพูดถึงยากการใช้ inner ต้องเป็นพี่พึ่งเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
รู้สึกไงว่าแบบแฟนคาดหวังว่าถ้าเป็นบทที่มันต้องใช้ inner ต้องเป็นพี่พึ่ง
ก็รู้สึก ภูมิใจนะคะ ที่เวลาที่มีใคร นึกถึงแต่บทยากๆเนี่ย <laughs> ก็จะให้น้ำผึ้งบทง่ายๆไม่เคยได้แล้ว ไม่มีมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ก็แสดงถึงว่าเขาเห็นศักยภาพในตัวเรา แต่เราเองเนี่ยก็ต้องทำให้คุ้มค่าที่เขามองเห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยละครเรื่องเมืองแก้วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พิสูจน์ความสามารถของน้ำผึ้งคือในตอนแรกๆเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบบทอาจจะเข้มข้นประมาณหนึ่งแต่ตอนหลังเนี่ยมันขยี้หัวใจเลยค่ะ แล้วมันก็นิ่งแล้วมันก็ลึกแล้วมันก็ spoil ไม่ได้
จะจบแล้วนะอีกนิดนึงจะจบแล้ว
spoil ไม่ได้แล้ว
ยุคนี้คือดาราจะต้องไม่ได้มีอาชีพเดียวต้องมีธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่ามีธุรกิจ
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ เอาจิวเวลรี่ที่สะสมไว้นะคะ ก็มีจิวเวลรี่หินอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็นคอลเลกชันหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Aroma Therapy เป็น Natrika Health and Beauty ซึ่งก็จะมีลายเป็นแบบว่าลาย Aroma Therapy ลายเป็นแป้งพัฟลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะกำลังจะ launch ออกมาเรื่อยๆ เป็น Natrika Health and Beauty ก็สามารถจะติดต่อได้ทางไลน์ Natrika Official ค่ะ
อันนี้คือเป็นธุรกิจที่ตั้งใจทำยังไงคะหรือว่าเป็น
ตั้งใจทำแต่ว่า
ความชอบหรือว่าอะไรคะที่อยาก
ตั้งใจทำด้วยความชอบด้วยที่เราอยู่ในสายแบบ เราก็แต่งหน้า beauty อะไรของเราอยู่แล้ว แล้ว Aroma Therapy เราก็ทำในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงระยะสุดท้ายไม่ใช่ระยะสุดท้ายขอโทษ ในส่วนของผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียง แล้วเขาก็ได้กลิ่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาไม่ได้กลิ่นเลยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ เป็นความภูมิใจที่เราได้ทำออกมา จะบอกว่าทำแล้วได้กำไรหรือเปล่า ไม่ได้กำไร แต่ทำเพื่อที่จะได้ทำ
เป็นความชอบล้วน
เป็นความชอบเป็น passion ค่ะ แล้วก็เป็นรู้สึกจะเป็นคุณค่าในชีวิตน่ะ
ก็คือเหมือนได้ช่วย
ได้ช่วยคนอื่นได้ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกมีความสุขผ่านกลิ่นที่เราสรรสร้าง รังสรรค์มาค่ะ
แสดงว่าพี่น้ำผึ้งก็ศึกษาตรงนี้ใช่ไหมคะพี่
ศึกษามานานแล้วค่ะเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ตอนนั้นก็ทำร่วมกับโรงพยาบาลคณะแพทย์โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ซึ่งถ้ามีเวลาก็จะได้ไปอีกทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปลี่ยนกลิ่นใหม่ไปเรื่อยๆ แล้วกลิ่นนั้นก็ถูกบันทึกสูตรในโรงพยาบาล พร้อมที่จะส่งต่อให้กับรุ่น ลูกรุ่นหลานอะไรอย่างงี้
แต่ว่าในเรื่องของการแสดงพี่น้ำผึ้งก็จะไม่ทิ้งใช่ไหมคะ
การแสดงไม่ทิ้งค่ะ